วันเสาร์ได้ไพ่สี่คทาเขาว่าสี่คทาเนี่ยเป็นสุดยอดของการงานการเงินความรัก
ค่ะ โอ้
อ่าถ้าเป็นการงานสี่คทาแปลว่าความโชคดีใน partner
อืม สี่คทาเหมือนสี่กุมารหรือเปล่า
connection อ่านะครับสี่คทาเนี่ยเขาบอกว่าเห็นไหมราชินีราชาถือช่อมะกอกว่าเฉลิมฉลองปราสาทพระราชวังว่าสายป่านที่ยาว
ค่ะ
คทาแปลว่าสังคมและช่อมะกอกแปลว่าชัยชนะ
อา
เพราะฉะนั้นไอ้คนเกิดวันเนี้ยเจ้าของธุรกิจนับงานประจำ
ค่ะ
อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เรียกได้ว่ารับทรัพย์รับโชค
โอ้โห นะครับนี่คือสิ่งที่ออกมาเลย
อา
ยิ่งไปสิ่งที่เสริมดวงด้วยสายมูเตลูด้วยยิ่งเพิ่มทวีคูณไปอีก
อืม
อ่านะครับเพราะติดตามที่เพจเราได้เลย
อาใช่เพจดวงดีนะคะ
นะครับ
สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะคะ
ใช่ อ่านะครับ ส่วนในเรื่องของความรักถูกเขียนเลยเป็นคู่ศีลเสมอกันบางคนแต่งงานแล้วไม่ต้องทำงานเลยสบายสามีเลี้ยงไปทั้งชีวิต
อุ๊ย อยากเป็นแบบนี้มั่งอะ
อ่าอันนี้เคยดูไปออกงานเคยดูแล้วเปิดมาได้ไพ่ใบแรกเลยว่าเอานี่แต่งงานแล้วนี่แล้วชีวิตไม่ต้องทำงานเลยรู้ไหม
<chuckles> เออ อ๋อ
คนคนเนี้ยเป็นน้องผู้หญิง
อา
แล้วเป็นลูกเจ้าของธุรกิจนะเกี่ยวกับน้ำขายน้ำทั่วประเทศ
อื
ไม่รู้พูดแบรนด์ได้ไหมนะ
ม โอเค อา เป็นเจ้าของธุรกิจ <laughs>
อ่านะครับ
เออ
อันนี้คือเราคู่ศีลเสมอกันไพ่ปีนี้สถิติปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยมีลูกค้ามาดูสามคู่
ค่ะ ค่ะ
แต่งงานทั้งสามคู่เลยอา
เออ แสดง่ว่าเด่นเรื่องความรักมากๆ
ใช่ส่งเสริมการงานความรักส่งเสริม
เออ ทุกอย่าง อ๋อ แต่ทุกอย่างคือดีหมดเลยสิทั้งการงาน
ใช่ใช่
การเงิน ความรัก ทุกอย่างคือจะส่งเสริมให้ชีวิตแบบรุ่งโรจน์ขึ้น
ใช่ ใช่
ดีขึ้น
ใช่ใช่แล้วก็การเงินอีกอ่ะโอ้โหการเงินอย่างน้อยนะพี่แอ้ฟันธงนะกำลังจะซื้อบ้านนะฟันธงเลยมีโอกาสซื้อบ้านหลังละสิบเก้าล้านถึงสามสิบล้านอ่า
มันเลิศนะมันปังนะ
มันเลิศมากเพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าคนวันจันทร์กับคนวันอาทิตย์เนี่ยจะ
วันเสาร์ วันเสาร์
อ่าเออคนวันเสาร์คนวันจันทร์กับคนวันเสาร์เนี่ยโคตรปังเลย
อา เออ
อ่า
ได้ เพราะหนูเป็นคนวันจันทร์ได้
อ่านั่นแหละ
หนูยอม อะ